กับ ห้าหก วันทำงานของมนุษย์เงินเดือน จะหนักบ้าง เบาบ้างก็ว่ากันไป แต่เมื่อมีเวลาเราก็แค่ออกไป หาความสุขและกลับมาลุยงานกันต่อ ทำในสิ่งที่ชอบกับคนที่ใช่ ตามแต่โอกาสที่แต่ละคนจะมี ความสวยงามของเมืองไทย ยังมีอีกมากมายที่รอให้เราไปสัมผัส คิดถึงทะเล ลมเบาๆ ความสงบ จังหวัดจันทบุรี จึงเป็นปลายทางของเราในทริปนี้ ระยะทางจากกรุงเทพประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร กับการเดินทางไม่ถึง สาม ชั่วโมง รถใหญ่อาจไปถึงเร็วกว่า แต่รถเล็กก็เห็นอะไรได้มากกว่า ความเป็นไบเกอร์มันอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ซีซีของรถ ขอแค่รักในสิ่งที่มี และชอบในสิ่งที่ทำ ออกไปแช่น้ำเย็นๆ ไปเดินเล่นริมชายหาด นั่งสบายๆใต้ร่มเงาไม้ สัมผัสกับความสงบ ดื่มด่ำบรรยากาศของทะเล หลากหลายมุมเล็กๆ แต่ความรู้สึกมหาศาล แค่นี้มันก็ทำให้พลังชีวิตของเราทั้งคู่ เพิ่มขึ้นกลับมาอีกพอสมควร และไฮไลท์ของเราในทริปนี้ คือการได้มาสัมผัสกับเส้นทาง ถนนเฉลิมบูรพาชลทิตที่เขาว่าเป็น ถนนเลียบชายทะเลที่สวยที่สุดของเมืองไทย และมันก็สวยอย่างที่นักเดินทางประสบการณ์อันน้อยนิดอย่างเราจะเคยพบเจอ ภาพของถนนที่ทอดยาว เลียบชายทะเลและภูเขา ความสวยงาม และเสน่ห์เฉพาะตัวของทะเลภาคตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มันจึงเป็นสถานที่ที่ชาวสองล้อต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิต จันทบุรี ทะเล แห่งความสงบ กาลเวลามันผ่านไป แต่ความทรงจำยังคงอยู่ ออกไปเติมพลัง เติมสีสัน และเพิ่มอีกหนึ่งเส้นทางที่สวยงามให้ชีวิต ความทุกข์มันมาง่าย แต่สุขก็หาได้ไม่ยาก แค่ออกไปทำในสิ่งที่ชอบสำหรับผม ขอแค่มีคนรู้ใจ และมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน ขอบคุณทีมงานโปรวิวที่มาช่วยถ่ายทำภาพมุมสูงให้เราในครั้งนี้ ขอบคุณมากๆนะครับ